สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหวานครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วิภาวดีซอย 15 นะครับวันนี้มาเจอกับรถคันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะฮะนะเป็นลายฟ้าขาวนะอาร์เจนตินาค่อนข้างที่จะสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็เป็นงานฝีมือนะวันนี้เรามาอยู่กับน้องหวานเดี๋ยววันนี้น้องหวานเนี่ยจะไขข้อข้องใจให้ฟังหมดเลยนะครับว่ารถคันนี้ความเป็นมาอย่างไงถามน้องหวานเลยดีกว่าความเป็นมาเป็นยังไงครับน้องหวานครับ
หลักๆเลยของเราก็คือเราจะทำไว้นอนเพื่อที่จะเอาไปไว้ที่เรากำลังจะทำเป็นเกี่ยวกับผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อื ม อืม อืม
ก็จะเอาไปไว้นอนก่อนแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีแผนอื่นๆอีก
ครับ อ๋อครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่ารถคันนี้แตกต่างจากรถคันอื่นๆที่ผมรีวิวมายังไงผมเฉลยเลยก็แล้วกันนะฮะรถคันนี้ไม่มีพวงมาลัยนะครับไม่มีอะไรนะก็คือเป็นที่นอนก็แล้วกันนะครับนะถือว่าเป็นที่นอนรถคันนี้เนี่ยจะไปจอดอยู่ตามรีสอร์ทนะฮะนะหรือว่าตามอุทยานต่างๆเพื่อให้กับนักท่องเที่ยวนะครับนะเป็นรีสอร์ทก็แล้วกันเอาว่ารีสอร์ทนะฮะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลามาท่องเที่ยวนะครับมาพักที่เนี่ยมาพักที่รถคันนี้
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือจุดประสงค์เขาทำแบบนั้น
อาจจะ
อาจจะเลยล่ะเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีพวงมาลัยนะฮะจะขับไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆเนี่ยคงไม่ได้ก็เลยเอาเป็นว่า
อาจจะ
เดี๋ยวจะไปจอดอยู่นะฮะความเป็นมาในตรงนี้เนี่ยรถคันนี้ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยนานไหมฮะน้องหวาน
เรา ไม่ได้ทำทั้งวันนะคะพี่เราเอาช่วงเวลาที่เราว่างจากการทำงานมาทำ
อืม อืมครับ
รวมๆแล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้ค่ะ
อืมเราเริ่มทำจากตรงไหนก่อนฮะ
เริ่มจากรื้อของเบาะอะไรออก
เอาออกหมดเลย
ก่อนใช่
นะฮะแล้วก็
ทุกอย่าง
ขึ้นรูปตรงไหนก่อน
ขึ้นตรงนี้ก่อนเลย
ขึ้นตรงนี้ก่อนเลยทำโครงข้างล่างเป็นโครงเหล็กใช่ไหม
โครงเหล็กขึ้นมา ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นโครงเหล็กขึ้นมาแล้วก็ปูด้วย
ปูด้วยไม
ไม้
้
นี่ไม้อะไรอะฮะ
ไม้ยางพารา
ไม้ยางเนาะ
ใช่ค่ะ
ยางพาราแต่สวยนะ
ค่ะ
งานลายไม้นี่สวยมากๆคุณผู้ชมฮะนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นรูปตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ความคิดก็เริ่มจะบรรเจิดละ
ค่ะ
หลายๆอย่างก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วว่าเราจะไปต่อยังไงดี
ค่ะ
นะฮะแล้วเราไปทำตรงไหนต่อตรงนู้นก็เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ค่ะก็ตรงนี้ก่อนแล้วเราจะไปตรงนู้นแล้วก็ปูพื้นด้วยไม้
ครับ อือฮึ
หลังจากนั้นก็ต่อจากไอ้นี่ขึ้นมา
อ๋อ ตรงไหนที่ทำนานที่สุดฮะ
นานที่สุดน่าจะเป็นไม้นี่แหละค่ะเพราะว่า
อือฮึ
ไหนจะตัดจะขัดแล้วก็ลงสีอีกหลายรอบอยู่ประมาณ3-4รอบ
อืม อืม
ทาสีขัดทาสีขัดจนให้มันเรียบ
อือฮึอือฮึเราก็ลงมือเองเหมือนกันใช่ไหม
ได้เท่านี้ ค่ะ
โอเคเลยนะฮะแล้วข้างบนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ ไผ่สารใช่ไหมหรือว่าเสื่อลำแพนแล้วแต่จะเรียกกันต่างจังหวัดนะจะเรียกกันยังไงเราได้ทาแลกเกอร์ชาแลกอะไรไหม
ใช่ค่ะใช่ อันนี้แบบว่าสดๆเลย
ยังสดๆอยู่ยังไม่ได้ทาอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะอาจจะทาพวก เขาเรียกว่าอะไรนะกันมอดป่ะ
ตอนนี้
มอดไม้ไผ่เนาะ
ตอนนี้ยัง
อือฮึ
ไม่ได้ทา
อือฮึหรือว่าเอาไฟลนอย่างเงี้ยไฟลนนะครับเออก็มันก็จะลายก็จะสวยงามขึ้นนะพี่ว่า
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วคันนี้รถคันนี้ตั้งใจจะไปจอดที่ไหน
อันนี้เราจะไปจอดที่คลอง10
คลองสิบ
ใช่แล้ว
เป็น
เป็นที่ที่
คล้ายๆกับจุดกางเต็นท์เนาะ
น้าสาวกับน้าชายเขามีแผนอยู่
อืม
แต่ตอนเนี้ยหลักๆเลยคือเรากำลังเริ่มทำ
อืม
ก็ตรงเนี้ยจะเอาไปวางก่อน เพื่อที่เวลาเราไปนอนพักไปทำงานเสร็จเหนื่อยเนาะพี่ขับรถกลับไม่ไหวเงี้ยก็เอาไปนอนพักอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก่อนแล้วแต่อีกหน่อยก็คงจะมีแผนอื่น
อ๋อ อ๋ออ่ะโอเคสนใจตอนนี้พี่อยากจะ เดินดูรอบรอบรอบคันรถละน้องหวานพาพี่ดูหน่อยได้ไหม
ๆค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับไป
ก็ตรงเนี้ยเป็นที่นอนนะคะได้อีกที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าคน สูงๆค่ะอาจจะเกินตรงนี้
คนตัวยาวๆใช่ไหม่
ใช
ขาเกินขาเกินเราจะทำยังไงครับน้องหวานครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมี ตัวเสริมเข้ามา
ครับ อ๋อเป็นอุปกรณ์เส่ริม
ใช ใช่
อืม
นี่ค่ะ
หมุนตัวนี้ได้
หมุนตัวนี้
ครับแล้วก็
วางไปอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเยี่ยมอ่ะ
นี่ ค่ะแล้วก็ข้างในวางของได้
ครับคันนี้ขาก็ไม่เกินแล้วเนาะ
ค่ะ
นอนได้สบายเลย
ได้ค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้
นะฮะ ครับ
เอาไว้วางของเล็กๆน้อยๆได้และถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บตรงนี้ได้
ครับ อ๋ออ๋อมันเป็นตัวอ๋อตัวเป็นตัวพับลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นตัวพับลง
สามารถเก็บลงได้
ก็สามารถเก็บได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
หลักๆส่วนพัดลมก็เป็นแอร์เคลื่อนที่
ครับ เป็นแอร์เคลื่อนที่ครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึแล้วเดี๋ยวนะแอร์เคลื่อนที่นี่กี่
ตอน
BTU ฮะน้องหวาน
9,000 BTU ค่ะ
9,000 BTU แล้ว
ใช่
ไอ้ท่อทิ้ง เขาเอาออกไปด้านล่างเลยเหรอ
ข้างล่างเลยค่ะแล้ว
อ๋อ
ส่งลงไปข้างล่างใช่ค่ะ
ม้วนออกไปด้านข้างล่างเลยตรงนั้นมันตีครอบไว้ล้อซุ้มล้อหน้าไว้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนั้นนะเป็น จริงๆมันเป็นล้อหน้าถ้าเกิดเป็นรถปกติทั่วไปเนี่ยก็จะมีเบาะซ้ายเบาะขวาเบาะคนขับอะนะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่เราถอดออกหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็ตีครอบไว้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ข้างล่างสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้
ประตูหน้ายังเปิดได้อยู่ไหมฮะน้องหมอ
เปิดได้ค่ะประตูหน้าใช่
เหรอ อ๋อ โอ
นี่เปิด้ได้อยู่ข้างล่างแล้วก็เอาของเล็กๆน้อยๆวางใส่ได้
อืม อ๋อ
ส่วนจากวางเท้าเสร็จ
ครับ
ถ้าเราจะทานอาหารข้างบน
ครับ
ก็วางตรงนี้ได้เลยค่ะขยับมาตรงกลาง นั่งสองฝั่ง ทานได้
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อนั่งทานข้าวกัน
ค่ะ
เป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะกลางโต๊ะกลาง
โต๊ะทานข้าวก็ได้ ได้หลายอย่าง
อือฮึ แล้วแต่ใครที่จะปรับแต่งได้ใช่ไหมก็คือเอาผ้ามาปูเอาอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ทำงานก็ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้หมด
เยี่ยมมาก
ประตูตรงนี้เราเปิดได้แล้วก็สามารถเอาของกระเป๋าหรืออะไรมาวางตรงนี้ก็ได้ค่ะของใบใหญ่
ครับ อ๋อเป็นที่เก็บของอ๋อตู้ซอกนี้เป็นที่เก็บของได้อีก
ๆใช่ค่ะ
อืมเยี่ยมมากนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะท่อแอร์ลงด้านนั้นนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็กขึ้นมารับเลย นะครับ ออกใส่กับตัวรถเลยหรือเปล่า
สามารถที่จะถอดได้พี่
อ๋อถอดได้ใช่ไหมออก
ใช่เพราะว่าเราปิดแค่
อือฮึ ตัวนี้ก็ออกใส่กับพื้นรถไปเลยนะฮะ
เอาไหมพี่ ใช่
โอ้เยี่ยมมากเลยนะ ตรงนี้นอนได้กี่คนฮะตรงนี้ก็นอนได้สองคนเนาะ นอนได้สองคนอะ
ถ้า
ถ้าเกิดใครที่มาแบบว่ามากันเยอะๆนอนได้สองคนตรงนี้ก็สองคนนะครับเพราะว่าตรงนี้สามารถที่จะนอนได้
ใช่ ค่ะ
เยี่ยมมากเลย แอร์เปลี่ยนที่ได้ไหมไม่ได้แล้วสิ
เพราะยังมีแผนจะเป็นแอร์อีก
ค่อยๆเปิด
ส่วนแอร์นี่เป็นแอร์ที่เวลาเราไปนอนที่ไร่อะค่ะ
ครับ
ไปอาทิตย์เดือนหนึ่งไป2-3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพกพาไปพอกลับเราก็
อือฮึอือฮึ เอาแอร์กลับด้วย
พกกลับด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
อืมเยี่ยมเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้งั้นก็คงจะหายเนาะ
ใช่ค่ะ
ขโมยมาเอานี่ไม่เอารถนะฮะเอาแอร์ไปอย่างเดียวอืม
ค่ะเอาแอร์ไปก่อน รถยกไปไม่ได้ ระบบไฟเราก็จะมีอยู่2แบบนะคะคือ 220 220นี่ก็คือใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกอย่างเลยจะเป็นแอร์พัดลม
ครับ ครับ อืม ครับ
ชาร์จแบตอะไรอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
อืม
แล้วส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น12โวลต์
ครับ จะมี12โวลต์ด้วย
ใช่ใช้กับไฟ
ครับ
LED
อืม
ตัวนี้
มีปรับสว่างปรับ
ใช่ค่ะ
ได้ ตัวนี้ก็คือ LED
ใช่
อือฮึ ก็คือไฟตัวนี้12โวลต์อยู่
ใช่ค่ะ 12โวลต์
นะฮะ ก็คือไฟที่ลากเข้ามาจากบ้านเนาะ
จ้ะ
จะลากเข้ามาก็เป็น220โวลต์แล้วก็มาแปลงใช้ในรถเป็น 12โวลต์
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แค่นั้นเองนะฮะก็คือแปลงออกมาได้เลย ก็โอเคนะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราทำเป็นรถบ้านแล้วเนี่ยคือรถที่ไปจอดอยู่กับที่นะครับก็สามารถที่จะใช้ไฟระบบไฟได้เต็มที่อยู่แล้วยังไงก็ใช้ได้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลากไปไหนบ้างลากไปด้านหลังกับด้านหน้ากับด้านหลัง
ใช่ค่ะใช่
ไฟก็คือลากด้านหน้าด้วยนะฮะ
สามารถใช้ได้3 จุดเราจะมีอยู่3จุด
มีปลั๊กไฟเยอะแยะเลย ปลั๊กไฟมีรอบคันเลย
ค่ะ
นะครับ เยี่ยมโอเค นะครับ ข้างบน ที่สะดุดตาก็คือข้างบนน่ะที่ชอบที่สุดเลยก็คือข้างบนเนี่ย
ค่ะ
มันสวยแล้วก็ลงตัวมากๆนะฮะ คือเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแหม
ธรรมชาติมาก
นะฮะถ้ามีไฟกระพริบด้านบนหรือว่าไฟห้อย ไฟอย่างนี้นะห้อย
ค่ะ
เอาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ไปเดินชมความสวยงามต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่เราถ่ายทำกันในช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าแสงในรถคันนี้ความสวยงามเนี่ยมันขนาดไหนเราก็เลยต้องมาลองถ่ายดูกลางคืนกันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนะแสง dim light นะฮะก็สวยงามมากๆเลยนะน้องหวานครับ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วคันนี้จะเริ่มเอาไปที่รีสอร์ทนี้ได้เมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนหน้าค่ะ
ไปเดือนหน้าเลยนะฮะก็
ค่ะ
จะเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงคิดว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้คันนี้
ยังจะมีตรงประตูที่เราจะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง
ครับ
แล้วก็จะมีม่านทีวีนี่น่าจะเป็นอันหลังสุดก่อน
นะฮะนะก็สมบูรณ์แบบนะครับก็คือ ถ้าคนรถคันนี้ไปจอดแล้วเนี่ย ใครที่อยากจะไปแคมปิ้งที่นั่น อยากจะไปนอนบนรถคันนี้เขาจะไปได้ที่ตรงไหนฮะ
ตอนนี้ที่เรา วางไว้ก็คือตรงคลอง10
คลอง10
ใช่ค่ะ
มันกว้างนะ
กว้าง
อือฮึ
ตรงสะพานคลอง10ก่อนขึ้นสะพานจะเป็นทางเลี้ยวซอยเลี้ยวเข้าไป
เป็น เป็นชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อ Happy Grocer ค่ะ
Happy Grocer นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยเนาะเข้ามาใน
ค่ะ
LINE หรือว่าใน Messenger ของทางน้องหวานนะฮะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะส่ง location เข้าให้ นะครับจากที่นั่นมานะฮะก็สามารถที่จะขับตาม GPS ไปถึงไร่ Happy Grocer ได้เอาละนะฮะดังนั้นคลิปนี้เราก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมกันก่อนแล้วล่ะครับนะหลังจากที่ชมความงามกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะฮะในช่องอ๋อมซ่านะครับหรือว่ายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามเลยก็แล้วกันนะครับนะคลิปนี้มาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหวังว่าคงจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับไปละสวัสดีครับ
เซอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหวาน
สวัสดีค่ะ